สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เราจะเรียนวิชาดนตรีนะคะ เราจะยังเรียนเครื่องดนตรีค่ะ แต่วันนี้จะเป็นเครื่องดนตรีไทยนะคะ จะมีอะไรบ้างไปดูในคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ
ระนาดเอก เป็นเครื่องดนตรีประเภทตี ซอด้วง เป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสี จะเข้ เป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องดีด ขลุ่ยเพียงออ เป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่า ฉิ่ง เป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตี ฆ้องวงใหญ่ เป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตี กรับเสภา เป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตี จบไปแล้วนะคะสำหรับเครื่องดนตรีไทย ครูมีแบบฝึกหัดท้ายบทให้นักเรียนได้ทำ ก็คือให้นักเรียนเลือกเครื่องดนตรีไทยมาหนึ่งอย่าง พร้อมวาดภาพประกอบและบอกชื่อประเภทของเครื่องดนตรีนั้นๆนะคะสำหรับวิชาดนตรีวันนี้จบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ